สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Rangers ก็จะมาอัปเดตกันนะว่าตอนนี้ตัวเกมมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง ก็อย่างที่เห็นอยู่ที่หน้าจออันแรกเลยก็คือ Event Gacha Pick Up เพิ่มโอกาสได้รับ Ranger ธาตุแสงยอดนิยมมาถึงแล้ว ตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 21 นะก็อาจจะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วแหละ ก็จะมีตัวเด่นๆก็คือโคนี่อามาเทราสึกับเจ้าลิงแคทนะ2ตัว ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์กาชา Pick Up โอกาสได้รับ Ranger ธาตุไม้ยอดนิยมมาถึงแล้ว ตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 29 ก่อนปิดบำรุงฐานทัพ ต่อมาก็จะเป็น Ranger ประจำเดือนพฤษภาคม 2 ตัว ก็ถึงวันที่ 29 เหมือนกัน มีทั้ง 8 ดาวแล้วก็ 8 ดาว Ultra ต่อมาก็จะเป็นกาชาอุปกรณ์ 5+1 ได้รับอุปกรณ์เรโอนาร์ด7 ดาวแน่นอนเมื่อสุ่ม 15 25 แล้วก็ 35 ครั้ง มี buff Ranger ประจำวันก็ถือว่าจริงๆตัวเกม Line Rangers ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรมามากมายนะครับ ต่อมาที่เราจะมาดูกันก็คือการอัปเดตของตัวผมเองนะตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในระดับตำนานเลเวล 26 แล้ว แล้วก็สำหรับตัวเกม Line Rangers มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกล่องของขวัญ SALLY เราจะไปดูกันว่าของขวัญจาก SALLY จะได้ของอะไรนะ เห็นเขาว่ากล่องสีม่วงเนี่ยจะได้ซุปเปอร์เลโอนาร์ด8ดาวกบแดง ดูซิว่าเราจะได้จริงหรือเปล่า แล้วก็จะเป็นแบบเดียวที่ได้จากกล่องนี้ใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ก็คือได้กบซุปเปอร์เลโอนาร์ด8ดาวจริงๆสำหรับต่อมาที่เราจะมาทำกันก็เช่นเคยนะก็คือการอัปเกรดตัวเราเองว่าจะมีอะไรอัปเกรดเพิ่มได้บ้างตอนนี้เหรียญเรามีอยู่ประมาณ 154 ล้านเหรียญ ผมก็อยากจะทำให้ช่องมันอัปเกรดระดับสูงสุดได้เพิ่มอีกนะตอนนี้มีในส่วนของอัตราการผลิตแร่พลังของขีปนาวุธ แล้วก็เวลาในการชาร์จเนี่ยสิ่งที่ผมน่าจะไปถึงได้ต่อก็คือปริมาณแร่ที่ได้รับตอนนี้อยู่เลเวล 85 เราจะอัปเกรดแต่อันนี้อย่างเดียวเลยแหละ คิดว่าคลิปต่อไปเราอาจจะไปถึงเลเวล 99 ได้เหมือนกัน ดูซิ ตอนนี้เราจะขึ้นมาอยู่ในระดับเลเวล 90 แล้วนี่ก็จะเป็นการอัปเกรดของตัวผมเองนะครับ ในส่วนต่อมาที่เราจะมาดูกันก็คือในส่วนของกาชาตอนนี้ก็จะมีอีเวนต์เพิ่มโอกาสได้รับ Ranger ธาตุแสงมี 2 ตัวที่เราดูกันไป ไม่ว่าจะเป็นลิงคัตหรือว่าโคนี่อามาเทราสึก็สามารถดูการเคลื่อนไหวของตัวละครได้ ก็ถือว่าเป็น 2 ตัวที่ผมยังไม่มีตอนเนี้ยเรามี UB อยู่ประมาณ 1,422 UB แล้วก็ตั๋วอีก 90 ใบ แต่ว่าผมก็อาจจะยังไม่เปิดอาจจะเก็บไว้รอเดือนหน้า ซึ่งน่าจะเป็น collabo หรือเปล่าน่าจะใช่ แต่ต่อมาก็จะเป็นกาชาเพิ่มโอกาสได้รับ Ranger ธาตุไม้ยอดนิยมก็จะมี 3 ตัว 4 ตัวด้วยซ้ำโอ้มีหลายตัว แต่ก็เป็นตัวที่ผมค่อนข้างจะมีไปเยอะแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นมูลผีจีนหรือว่าตัว ฮิเมะอันนี้ก็มีขาดมูลดุริยางค์ตัวเดียว แต่ก็สุ่มยังไงก็ไม่เคยได้ตัวนี้ก็ไม่อยากจะเสี่ยงเพิ่ม ต่อมาก็จะเป็น Ranger บินแล้วก็สกัดกั้น unit ใหม่เดือนพฤษภาคมซึ่งอยากจะบอกว่าเราไม่ค่อยอยากจะสุ่มเลย แล้วก็เพิ่มโอกาสได้รับ Hyper เลโอนาร์ด กาชา point rare แล้วก็ normal เหมือนเช่นเคย ส่วนอุปกรณ์ก็มี special gear 5ถึง7ดาวเปิดตัว เลโอนาร์ด7ดาว9ชนิด rare กาชา normal กาชาเหมือนเช่นเคย คลิปนี้เราก็คงจะ ไม่ได้มีการสุ่มอะไรเพิ่มเติมก็จะมาให้ดูกันเพียงเท่านี้แหละครับก็ขอให้ทุกคน สนุกในการเล่นเกม Line Rangers ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่า ก็ใกล้เข้าสู่เดือนมิถุนายนเดือนต่อไปแล้วก็ต้องมาติดตามกันดูว่าเดือนต่อไปจะเป็นยังไงก็อย่างที่ช่องผมบอกกันไปเป็นประจำแล้วว่าเดือนเนี้ยเราไม่ได้สุ่มกาชาเลยเราจะเก็บ ruby ฟรีๆให้ได้เยอะๆรวมไปถึงตั๋วด้วยเพื่อไปสุ่มกันในเดือนหน้าก็สามารถกลับมาติดตามกันได้ช่องผมจะ นิยมทำเกม Line Rangers ในเดือน collabo ก็สามารถติดตามกันได้เรื่อยๆนะครับสำหรับเกม Line Rangers พบกันได้ใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ